เจ๊ปูหลาย
มาแล้วครับ อีกรอบหนึ่ง แม่ค้ากับคนไทย
พี่คนขายผักเป็นคนไทย
เรียนพ่อค้าไหมเรา
อันนี้อย่างนี้ หืม
โอ้โหนังแต้วอันนี้ไอ้อย่างเนี่ย
ข้าวคั่ว
โอ้
โอ
เขาคั่วเส้น
้
เส้นด่วนล่ะ แต่คนไทยน้ำกันกับแปะ
หัวปี ตะไคร้ใบมะกรูด ผักบุ้ง ผักอีเลิศให้เลิศแล้วก็เอิง
แล้ว ได้เลือกเอาเลยอยาก
ดอกสะเดา ดอกสะเดาก็มีนะครับป่าแห้ง
ของงาน
มันจะของงานดูหน้ารถจ้ะ
ชีฝรั่ง
อันนี้3 หรือ 2
3
หัวปีนี่หัวเท่าไหร่นี่
8,000
หัวปีนี่ 8,000
ให้อยากเขาเลย
8 3 24โอ้240มันเด้
เพิ่งจะถามนี่สิเป็นเงินไทยเขาเท่าไหร่
เงินไทยเขาเท่าไหร่
ไทยเขากับเพลงแบบ นี่เด้
2 อัน 5,000จ้ะคู่กับกระหล่ำดอกได้ งอกพวงงอกมาขายให้ผู้บ่าวอยู่
โอ้ย
<laughs> จุงออก
เอาเด็กเเอาพี่กินไปเจ้าเก๊พี่นะเอาไปกินเต็มที่สัตว์โอ้ย บ่สนุก
มะม่วง 7,000จ้ะ
อันนี้เด้ อยากได้โดนโดนว่ะ
3 แพ็ค 20,000 3 แพ็ค
โอ้ได้อะ
20,000
3 แพ็ค 20,000เอา3 แพ็คเนี่ยนะ
3 แพ็ค เอาไปตำได้ยังเหมาะ
ใส่ปูไงใส่กุ้งด้วย
เนาะ
อันน่ะตำไปบ้านพี่วุฒิไหม
ตามแบบดาคารี
ตำใส่ปลาละปลา
ใส่ น้ำปูจ้ะ
ใส่น้ำปู
ใส่น้ำปูกินกับผักขาน่ะ
แต่บอกง่วงฮะ
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวดูคลิปนะเข้าไปดูคลิปนะ
บอก
เดี๋ยวมีเวลาเหรอ
มีเห็นทั้งรถอยู่แล้วทั้งรถ ผักหวานก็มีสะเดาก็มีไม่ได้เอาไข่มดแดงมาให้เลย กินบ่
กินไข่มดแดงกิน
โอ้โหอ่ะ 25,000ได้อย่างเยอะ
ไข่มดแดง
ยัง
พี่ชุดลาบให้ผมชุดหนึ่ง เนื้อเศษ20,000 เออก็ปลาหมึกเหรอ
คนละงานเดี๋ยวเอา
ปลาหมึก 5,000
ปลาหมึก5,000เลย
แมน ไม่ใช่ 3 แพ็คหมื่นนะปลาหมึกมันแพง
เอาปลาหมึก ปลาหมึกแพงเอา
จ้ะ
ถ้าอยากไอ้ก็เอาเลยเอาแพ็คนึงก็ได้เอาคู่กับคนอื่น
มา เอาคูณ
5,000 เอง
สั่งจำ
5,000เอง
เอาเลยนี่เอารวม พวกนี้ก็รวมเลยจ้ะนี่3 แพ็คหมื่นเอากุ้งไหมกุ้งเป็นแพ็คหนึ่ง
เอากี่แพ็ค
ปลาดุก3-4 แพ็คถ้าถูน้อยอ่ะ ปลาดุก4 แพ็ค
ปลาดุกงวดบางหันมันตัวใหญ่โพดเนาะ มันจะตัวใหญ่
ใหญ่ก็มีเล็กก็มี
อันนี้ชุดกระสือดิ
ครับหมูเครื่องในหมู
ใส่ตะกร้าไม่เลย
ตับปอด
เอาห่อเขาไปกินเขาที่กูหมอ
บลาเอามาขายได้หันหมอนะ
<laughs>
ไปห่อเขา
เอาหมอมาขายคัก
โอ้ย
อย่างหม้ออย่าง
ฮะ
ๆหม้อต้มยำกุ้งอ่ะ
หมอมาขายเสร็จ
อ๋อหม้อต้มยำกุ้ง
ว่าเป็นห่อเขามากิน
บลา
วันนี้พ่อค้าคนใหม่ พ่อค้าเกาหลี
เป็น
อาย
มาครับ
พ่อค้าใหม่ไหม
จะเห็นแล้วนะเราอยากอาย
บ่ายเราทานแล้วโหลด
ผมสีดังเลยนี่
พ่อค้าไอบี้ครับ ไอบี้ไอ
ล
วิ่งไปนั่นี
อยู่หัวไอ้พี่กับ
ไปลี่ อยู่พุ่นน่ะ
ห้ามน้าหมดเลยจีไอ
ตีนไก่ว่าตีนไก่
เอาแม่อยากเอาเลย
ตีนไก่นี่3 แพ็คหมื่นนะบอก
ครับ
เอาอย่างมาคุย เอาขาไก่นะขาไก่พ่อ
ตีนตูด สะโพกรวมก็ได้ครับ3อย่างหมื่น
เอาหมูบนเลย
3เอา
อันนั้นอย่างไอเอาหน่อย
หอยก็ได้ครับปลาไข่ก็ได้ครับนี่
เออไออย่าง
ตับ
จับเอาสามเลย
บ่เอา2ก็ได้เนาะปลาไข่อันหนึ่งอ่ะ
จับไก่ถ้าไปแกงใส่น้ำไม่สุกก็จะใส่หยัง
เอานี่แฮมแมน
ไอ้มาจะใส่อันนี้
นั่นละ ขาไก่นี่ไปอีก3เอา
มันคือไม่ได้เอาดู
ขาไก่3 แพ็คหมื่น
แบบถุงใหญ่ก็บ่มีหรอก แบบถุงใหญ่ก็บ่มีแล้วอย่า
หน่อไม้ส้ม
2
จะสองก็พอมันเหลืออยู่
2หน่อปิ๊บ
1
บัวหน่อปิ๊บนี่ผมมักเลย
บ่แล้วพี่อูดมัก
ถ้าดูคลิป
น้ำไม่ปีบ
3
YouTube ผมจริงๆผมกินหน่อไม้ปิ๊บเลย
ถ้าพี่เห็นพี่อูดกินนะสิกินแต่น้ำไม่ละ
น้ำปิ๊บยังน้ำไม่กระป๋องน่ะ
เราไม่กระป๋อง
จ้า
ครับ
นั่นแหละ
อ่ะ3ป๋องบ่
จ้า
ปาด
<laughs> แล้วปวดหัวเข่าอยู่ได้แล้วมัน
จมจะปวดขามันเนี่ยแล้วก็ซื้อแต่เราไม่ละ
แล้วก็ขนุนกระป๋อง
3
สามก็พอ
3
กระป๋อง
หนุนอ่อน3
1ชุดกับ20,000
แล้วก็ลูกชิด
ลูกชิด3
แล้วก็ ลูกชิดอย่างนี้ลูกชิดที่2
ผสมเอาเจ็บ
แล้วก็ไอ้อย่างผสมเอา
อันหมูหลงข้าวมีบอกของแก้ว
นะครับ
ไม่เห็นมี
ที่เป็นโคตรกระป๋องเป็นโคตรแก้วนะมีบ่
เอาก็ที่สองเลยก็ได้
ที่ แก้วก็มีนะ
เหี่ยวบ่แซ่บเนาะ
ให้ผมสั่งลูกที่3ก็ได้
เอาลูกชิ้นสามเลยสิเสร็จ ลูกชิ้นสามก็ได้
หน่อไม้ดองสองใช่ไหม
ใช่แล้ว
2 มา 3
สองก็พอละมันเหลืออยู่ถุงนึง
คู่ห้าพอดีหรือจะเอาสี่
สองถุง 5,000 เอาสี่ถุงเลย วางเลย
ทั้งหมดอะไรอีกนะ
เนาะอันอย่างก็มาม่าไอ้เอารถอย่าง
มาม่า
อ่ะ
มาม่า
หมูสับ
ครับหมูสับ
หมูสับ
แล้วก็วุ้นเส้นห่อน้อยแพ็คนึงจ้ะ
มันมีแต่ ใหญ่ครับนี่
จะไงไงก็ได้มา
เอาใหญ่เนาะ
วุ้นเช่น
เส้นเล็กเตี๋ยไอ้กินก๋วยเตี๋ยว
เส้นเล็ก
สาม
โอ้ สองก็พอ
สอง มันขายยังไง
สามอันหมื่น
เอา
30,000นะ
เอารวมอย่างอื่นก็ได้ครับ
แล้วมึงยืนได้ อันนี้เอาคือมาออกมาอื่นตื่นนี่แบบเอา
ไอ้ที่เอาสิอันเนี้ย
ไม่
กระจักแล้ว
นี่
สามแพ็คหมื่นเหมือนกันเอาไปรวมได้ครับ
กินได้ มันกินได้แต่ทอด
โอ้นี่ดิหอยอันนี้
เนื้อ 2 โลมันนะ
หอยโคงหอยเชอรี่ก็มีเนาะ
เอาก็ได้เอาไหม
หอยขม
เอาหมูนี่
อะไรอย่างนี้
กุ้งไหมกุ้ง
กุ้งนี่หยุดก่อนครับเอา
เอาชุบงวดเอาลูก
ซุกงวดเลยเป็นกองเลย
เดี๋ยวนี้
หน้าหมูน้ำจะขวดนึง
ขวดเดียว เอาไปครับนี่ อันนี้ฟรี
ไอ้อย่างนี้
ไม่ได้ใส่อันนั้น
โอเดส
เป็นผู้หญิงไม่มีมดลูกหรอ
ดีๆนะ
แล้วที่มันสบาย
ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วมัน
หอยเฮ้ยบอกครับ
ไอ้ข้าวโพดไอ้ของครบเลยเจ๊ ลูกชิ้นลูกอย่างไอ้เอาเลยลูกชิ้น
หมดแล้วนะ ลูกชิ้นลูกชิ้นและไส้กรอก แล้วก็ไส้อั่ว
ครับวางเลยเลือกเลยครับนะ
นี่ดิลูกชิ้นมี
หมูเป็นก้อนนะไม่หมูเป็นก้อน
หมูไปก้อน
หมูเป็นถุง
โอ้ยหมูเท่า
ยังมีอยู่ครับมีอยู่ อันนี้ ถามน้องแต้วมันดู
ทั่วเกาเดือนเนี่ยเจ๊
จ้า
ทั่วเกาเลยเจ๊
แมน
สองอันก็พอเอาเลยนะ
ไม่สองอัน
อันนี้เหรอสอง
นี่จิ้นส้มยัง นี่แหนมหมู
ก็ไม่เป็นหมูบดเดือนเนี่ย
แหนมวัวอยู่สิ กับลูกชิ้นนะอันนี้เอาไส้อั่ว
ตัวเสะ
ลูกชิ้นหมู นี่เอานี่สองอ่ะ
ซิ
อันหนึ่งเนาะ
อันนึงก็พอ อีกอันนึง
อันนี้เป็นตับ ฝา ที่ไปเอา
มันกล้องยัง
นี่บอกครับ
ครับ
กล้อง GoPro 5
แต่เนี่ยเราซื้อกล้องนี่ละนางก็บังคับเราใช้ลง
เท่าไหร่เท่าไหร่บอกราคา
YouTube น่ะ
เท่าไหร่บอกราคา
ราคาเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้รวมแล้ว 1,500,000ครับ
รวมแล้วหลายบาทอยู่
ล้านห้า ล้านห้าอันนี้ไทยจะไปลง YouTube อีกทีนึงเลยครับ
ครับ
จ้ามันได้ตัดต่อกัน ซอสแดงเย็นตาโฟมีบ่
ไม่มี
ซอสแดงเย็นตาโฟ
โนมีครับ
มามีอ่ะ
มีแต่ซอสผัดไทยเอาไหม
มีอยู่ แต่ว่าขวดไอ้ก็เหลืออยู่เนาะ
ปลาป๋องเอาไหมครับปลาป๋อง
ปลาร้าโคตรมีอยู่ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องยาคือ
หมดเลย
เหลืออยู่กระป๋องนึง
ก็
เอามาเลยแพ็คนึงก็ได้จ้ะ
เอามาเลยครับเอามาแพ็คหนึ่ง
อะไรลือ
ฮะ
ปลากระป๋อง
จ้ะ
มีแต่ราดพริกครับ
โอ้
โอ้กำลังมา
ฉันบ่หลับ
บลัม
บะล้ำ
โอเค
<laughs>
102
ขนมขนมก้อนไม่เอา
ขนมน้อมไม่เอา
7 เป็น 9
เอาอย่างอีกเหรอ
เป็นเกี่ยวไอ้เอาไอ้ยัง
8
ก่อน
ฉันเกี่ยวย่างก่อน
32 67
ปีกไก่บักกุ้งนะครับ เอาไปแล้ว
มะละกอเอายัง
เอาแล้ว เขาก็เอา น้อยๆโหด
โอ
บ่ข้อง
เจ้าเคยกินมันอ่ะ
มาแซ่บ
แน่นนะกรอบ กรอบอร่อยหอมชื่นใจอ่ะ
เอาได้ร้อยเอา
72 คิดรอเฉยๆแล้วนี่เลือกเลย 82
เออเอางุน เอางุน
สมมาไหม
92
นม
97
เดี๋ยวผมคิดแป๊บนึงกันเอาอย่างเหรอ
2
เอาคิดเอา
คือจะครบแล้วเนาะ
เดี๋ยวอู้ไปนะฮะว่าแทรกแซงความคิดผม
2
เนี่ยหาใหม่ครับเนี่ยหอย สามแห่งมือนะ
กิน
103อะไร
พิสูจน์ได้
สาม
ใหม่จริงหรือเปล่า
ปลาทูแล้วครับปลาทู
ยังเลยไปช่วยเหลืออยู่
โอ้ปลาทูเหลืออยู่
เอาจะให้ประมาณ
ไอ้มักไอ้ก็เอา
อยู่ลงมาเหมือนที่ไม่นั้น
36
สตรีเบนโลไหม
กินยังวะ
เสือ11ตัวปะ
เอาเราให้แล้วกินเลย
เอ๊ะเรากินเหล้าปะ โอ้โหขาแดงนั่นนี่ กินมาครับขาแดงนี่
บัวครับปลาแดงเป็นอย่างเป็นมันเป็นยังไง
มีแห้งไง เอา
ให้ผมกินสิ
ครับ
53
แน่เราให้กินอยู่แล้วครับนี่
คนว่าบอกกิน นี่ครับ
63
ครับ
เอาไปชิมอีกก่อน
ตั้งไว้ เออ ตั้งไว้ก่อนฮอลลีวูด
ว่าคืออะไร
พ่อบอกข้าวนี่ ตลกจริงไหมเนาะ
93
น่าจะเอาเปลี่ยนพระเอกในช่อง YouTube นะครับ
คนก็ยังหน้าตานะครับหน้าตายัง โดนปลาเล็กแมว
ต้องอยากอายมีแต่คนไทยเขาเนาะ
แรงไหม
คู่ห้าจ้ะ
แต่มันแห้งกว่าอันนี้ตาเขียวนะ
9 33
รู้จักตัวนี้เนาะ
10 ปีฮะ
เย็ดเนาะ
ตาเขียว17ครับ
ได้ที่เรา
343,000
เห็นนะ
จ้าเก็บซะ
ครับผม
พอแล้วเหรอ
เอาละ
เอาแค่นี้ก่อนผมนี่
ต้องเขาพี่หลายๆอยู่
ก็เข้าเรือ
หลายที่บางหันแก้วมาพี่ไปซุปเปอร์
แมน วะ นี่
จ้า
โอดี้300,000
สองคนนี้กินกับข้าวหลาย
เอาอันนี้ของเก่า
เหลือ25,000อันนี้เป็นไง
นี่เขาเรียกว่าทั่วอย่างก็
สอง เอาแบบเป๊ปซี่ เอาไหม
เอาไปซี่
เป๊ปซี่เลยอ่ะ สปอนเซอร์ว่าของ สปอนเซอร์ว่า อันนี้ของเดิมนะคะ
แล้วก็บอกว่าใส่บาตรครับ
ขอบคุณจ้า
ครับผม
มาเห็นคือช่วงหลอกก็หนูเลย
เอาผมอ่ะ พี่ก็ไปขายทั่วให้ถั่วเขาอ่ะ
เออ เอามาฝากหนูแน่
เดี๋ยวนอนรถไทยเนาะ นะครับจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
ไปแล้ว